สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีและใกล้เคียงมีฝนตกพรำๆมาโดยตลอด และในช่วงประมาณ 11 นาฬิกานะครับ มีฝนตกค่อนข้างหนักติดต่อกันเป็นระยะเวลา 35 นาที แต่ก็ไม่มีน้ำท่วมพื้นที่แต่อย่างใด แต่สภาพท้องฟ้าทั่วไปก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน และมีฝนตกปรอยๆเป็นระยะ โดยมีรายงานจากสถานีอุตุนิยมวิทยาอุดรธานี ว่าร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกี๋ย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนตกเกือบทั่วไป และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วย พื้นที่จังหวัดอุดรธานีคาดว่าจะมีฝนตก 80% ของพื้นที่ และมีรายงานน้ำฝนของวันที่ 21 สิงหาคม 2556 มีฝนตกกระจายทั่วทุกพื้นที่ และมีพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยกว่า 10 มิลลิเมตร มีอำเภอศรีธาตุ 5 มิลลิเมตร กู่แก้ว 8 มิลลิเมตร และที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม 9 มิลลิเมตร ที่อำเภอสร้างคอมมีฝนตกหนักมากวัดได้ 105 มิลลิเมตรครับ
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว